ชิกชาวเหรียญ Pi ทุกๆท่านนะคะ วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอแรก ที่ครูดาจะ มาอธิบายทุกๆท่านหลังจากที่ เหรียญ Pi Network เปิดเครือข่ายหลักอย่างเป็นทางการแล้ว แล้วเราผู้บุกเบิกทั้งหลาย จะใช้บัญชีใช้ใช้เหรียญ Pi ในการทำการตลาดหรือใช้จ่ายอย่างไร ก็มาฟังในวิดีโอนี้นะคะ ซึ่งต่อไปเนี่ยครูดาก็จะมาอธิบายเรื่อยๆ ถึงขั้นตอนต่างๆไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าเหมือนกับเราได้มาเข้าห้องประชุมของครูดาเลยนะ ถ้าใครติดตาม YouTube เนี่ยครูดาทำสิ่งนี้เป็นวิทยาทานให้ให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าจะใช้เงินอย่างไร ใช้เหรียญ Pi เป็นเงินดิจิตอลในชีวิตประจำวันอย่างไร คุณเนี่ย ต้องทำความเข้าใจและศึกษา ค่อยๆทำความเข้าใจ ใช้เวลานิดหนึ่ง เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็ใช้เป็น ไม่ใช่ว่าแค่ไปถอนเงินจากธนาคารแล้วมาใช้เป็นเงินกระดาษอย่างเดียว ไม่ใช่ มันยังมีวิธีอื่นอีก แล้วทำอย่างไรล่ะ ก็ติดตามวิดีโอนี้ของครูดา ฟังให้จบแล้วคุณจะเข้าใจ นี่เป็นวิดีโอแรกนะสำหรับเว็บสามนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาทุกท่านก็ทำได้ดีแล้วจากที่ไม่เข้าใจอะไรเลย แต่คุณเข้าใจอะมาถึงตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่า ว่ามันคืออะไรอะสมาชิกใหม่ๆก็ต้องไปตามเอาเองนะ นะคะ แต่ถ้าใครไม่ฟังก็ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะมี เหรียญ Pi นะ Network เนาะ คุณต้องทำความเข้าใจแล้วคุณจะเข้าใจ ที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ช่วงนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นจะเป็นช่วงเปิดตัวของ การตลาดนะคะ ซึ่งถ้าเราดูตรงนี้เนาะ เรากดตรง Read More เราจะเห็น ในการเปิดตัวการตลาด เว็บไซต์นะคะ ต่างๆ ก็คือ Pi Domain Action ก็คือเป็นเว็บไซต์เหมือนเป็นเว็บไซต์ย่อยของของ เหรียญ Pi อะค่ะ ก็อาจจะเปิดการตลาดให้บริษัทต่างๆเข้ามา ทำการเปิดตัว เปิดการประมูลครูดาหมายถึงเปิดการประมูลเนาะ ซึ่งเป็นเทศกาลในการซื้อขายหรือทำการตลาด เหล่านี้อยู่ นะคะ Ecosystem เนี่ยค่ะ การตลาด บริษัทเนี่ยนะคะมี Tesla เนาะเรามาดูกระเป๋าตังค์เขาแล้วกันอย่าง Amazon พวกเรารู้จัก Amazon เนี่ยอย่าง Amazon Pi เห็นไหมคะ มีการประมูลไปแล้วเนี่ยค่ะ คือแต่ที่ครูดาเข้าใจก็คือโดเมนก็คือเว็บไซต์ของของพวกเขาอะค่ะ ของบริษัทต่างๆอะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ครูดาเข้าใจเนาะ แล้วก็อย่าง Tesla Tesla Pi เห็นไหมคะ แล้ว Toyota นะคะรถ Toyota เนาะ บริษัท Toyota เนี่ยค่ะ เขาก็ได้ทำการประมูลนะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะมันมีการเปิดการประมูลครั้งนี้นะก็มีบริษัทนะก็คือพายกับบริษัทคอมเน็ตต่างๆ ที่ได้เปิดเว็บไซต์ขึ้นมา เขาคือเหมือนง่ายๆว่าเป็นการทำเว็บไซต์ออนไลน์แล้วเนาะถ้าถ้าที่คุณดาเข้าใจคือมีเว็บไซต์ออนไลน์ของพวกเขาแล้ว ก็คือมีมีที่อยู่ของโดเมนเรียบร้อยแล้ว <coughs> อีกหนึ่งเหตุผลที่เหรียญพายจะไปไปดวงจันทร์การเปิดตัวโดเมน dot อ่า dot pi Amazon dot pi Tesla dot pi อืมเป็นการทำการตลาดที่ชาญฉลาด เพราะตลาดโดเมนมีมูลค่ามหาศาลไม่ธรรมดาอันนี้ใช่ค่ะ อ๋อครูดาเข้าใจแล้ว ในที่นี้คือโดเมนก็คือเนี่ยค่ะ แทนที่เราจะใช้ .com ใช่ไหมคะ เนี่ย โอเค pivs dot com หรือ pi dot net pi เนาะหรือเอ่อ amazon dot pi อะไรประมาณเนี้ย อารมณ์เนี้ยที่ครูดาเข้าใจนะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ Amazon Tesla คุณจะยอมให้คนอื่นครอบครองโดเมนนี้หรือไม่ อ๋อ ใช่ เข้าใจละ ไม่ยอมแน่นอนการประชุมที่เริ่มเอ่อเริ่มต้นแล้วก็คือ tesla dot pi เห็นไหมคะ amazon dot pi ซึ่งเราจะสังเกตว่า tesla dot pi เขาเขาเนี่ยค่ะเขามีเหรียญอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ Amazon เนี่ย ยังมีโดเมนดังๆ น่าสนใจอีกหลายหลายโดเมน Microsoft dot pi Google dot pi Facebook dot pi TikTok dot pi YouTube dot pi Shopee dot pi ซึ่งตรงเหล่านี้ Lazada dot pi โดเมนชื่อทีมฟุตบอล เช่น Manchester เนาะอันเนี้ย .pi โดเมนประเทศต่างๆ เช่น Thailand .pi โดเมนธนาคารทุกประเทศทั่วโลก เช่นแบงก์อะไร .pi ก็แล้วแต่ ส่วนส่วนตัวคิดไว้แล้ว infinity pi อ๋อ ไม่มีที่สิ้นสุด pi อืม ก็ขอให้เจริญสำเร็จนะ คนเขียนโพสต์นี้เนาะ แล้วคุณล่ะ มีชื่อโดเมนในใจหรือยังไม่ ขี้เกียจทำธุรกิจแล้ว แค่มีเหรียญพายไว้ใช้งานก็พอครูดา เฮ้ย <laughs> เนาะ โอเค เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นการเอ่อเหรียญพายเนี่ยเป็นการเปิดตัวให้ ผู้บุกเบิกหรือบริษัทต่างๆให้การตลาดเนี่ยมาเสนอราคา ที่เขาจะเนี่ยถ้าเขาจะเปิดเปิดตัวใช้ Amazon dot pi เขาต้องใช้ประมูลราคาไปเท่าไหร่ ตอนนี้ครูดามาเลยค่ะคำตอบ <coughs> ไม่ต้องไปถามใคร อารมณ์ประมาณนี้ค่ะคำตอบมันมาในใจครูดา แบบนี้เนาะโอเค ขอบใจน้องยอดมากข้อมูลมาทันทีมาเสริมให้ ซึ่งแน่นอนค่ะ ถ้าเราจะใช้เงินนะคะดิจิตอลเหรียญ Pi เป็นสกุลเงินทั่วโลกอ่ะ มันก็ต้องมีการทำธุรกรรมกับบริษัทต่างๆ อย่างที่อธิบายมาแล้วเมื่อตะกี้อะค่ะ เราก็สามารถเข้าไปซื้อได้เกาะแบบนี้ค่ะ ใช้จ่ายกับเขาโดยที่เราไม่ต้องเอามาออกมาเป็นเงินสดไงคะ เนาะนี่ครูดาก็อ่านไปพร้อมกับอธิบายพวกเรานะจริงๆทุกท่านทราบเนาะครูดาทำ YouTube เนี่ยเพื่ออ่าถ้าอธิบายสมาชิกในกลุ่มที่ครูดาดูแลนะคะ เมื่อกี้มีน้องเขาแนะนำให้ทำช่อง YouTube ครูดา เพื่อที่จะให้ข้อมูลไปถึงผู้คนมากขึ้นนะนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอ่านรายละเอียดตรงนั้นเนาะเราสงสัยครูดาทำเอ่อ Icelandic dot pi ดีไหมคะ แทนที่จะเป็น dot com ช่องครูทู YouTube ครูดาเนี่ย <laughs> เนี่ยสมมุติเนาะเนี่ยค่ะ ก็เราก็จะเป็น Icelandic เนี่ยก็อย่างตรงเนี้ย studio youtube dot com ครูดาก็สมมุตินะคะเนี่ยก็เปลี่ยนจาก dot com เป็น dot pi ก็จะมีผู้คนทำการตลาดผ่านเหรียญใช้เหรียญ Pi นะคะ เราก็ไม่ต้องมาจ่ายตังค์อย่างครูดาเป็นเอ่อยูเอ่อยูยูทูบนะคะช่อง YouTube ของเขาเนี่ยครูดาจะจ่ายค่าเป็นสมาชิกอะค่ะ เพราะครูดาไม่ดูโฆษณาเนาะอารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะ ทีนี้พวกเราเข้าใจกันแล้วเนาะตรงนี้ตรงนี้ครูดาก็เข้าใจไปกับพวกเรานะ ทีนี้ Pi เดี๋ยวเดี๋ยวครูดาดูนิดนึงก่อน โอเค จากข้อความนี้นะคะ ข้อมูลนี้เนาะก็บริษัทใหญ่ๆเนี่ยจะเปลี่ยน Pi ให้เป็นสกุลเงินระดับโลกที่มั่นมั่นคงอย่างไร เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ๆจะแบบเปิดตัวเครือข่ายหลักแม้เราจะได้เงินทันทีเลย ขอให้รอนิดนึง ให้เขาให้เวลาในการเอ่อทำธุรกรรมนะคะ เชื่อมกับบริษัทต่างๆให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเงินก็มา เราก็เอาเงินเนี่ยไปใช้งานกับธนาคารกับโน่นนี่ เดี๋ยวก็มาเนาะต้องรอนิดหนึ่งรออย่างใจเย็นๆนะคะ และก็ต้องทำความเข้าใจนะคะอันนี้สำคัญมากคุณต้องทำความเข้าใจว่าเราจะใช้เหรียญใช้เหรียญดิจิตัลตัวนี้อย่างไร ซึ่งถ้าคุณไม่ทำความเข้าใจก็ยากนะ เพราะมันต้องค่อยๆใช้เวลาในการทำความเข้าใจนะคะ อันนี้มาในใจครูดาทันทีเหมือนกัน ทุกท่านต้องค่อยๆทำความเข้าใจ ต้องค่อยๆติดตาม เหมือนที่ครูดาบอกไปเนาะว่าหลังจากเปิดตัวเครือข่ายหลักแล้ว หน้าที่ของครูดาก็เนี่ยค่ะ มานำทางอีก มานำทางว่าคุณจะใช้เหรียญ Pi อย่างไรล่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ความสนใจฟังหน่อยนะคะ วิดีโอหรือว่าข้อมูลที่ส่งมา บางทีข้อมูลที่ส่งมาทุกท่านอ่านก็ตีความหมายไม่ได้ ครูดาก็มาอ่านให้เนาะนะคะ ความสนใจของบริษัทขยะขนาดใหญ่ อ่ะ โอเค วิธีแปลงวงเหรียญ Pi ไปยังเหรียญมั่นคง ความสนใจของบริษัทขยะขนาดใหญ่เมื่อบริษัทระดับโลกลงทุนในเครือข่าย แสดงว่าพวกเขากำลังวางแผนที่จะใช้มันในอนาคต ใช่ค่ะ เพราะหมายความว่าบริษัทต่างๆที่เข้ามาเนี่ย เขาก็ต้องวางแผนที่จะใช้เหรียญ Pi ในการลงทุนในการตลาดนะคะ หากบริษัทเราเหล่านี้ชื่อโดเมน Pi การชำระเงิน Pi และบริการบล็อกเชนอาจมีการเข้าร่วมด้วยกันในเร็วๆนี้ค่ะ มีความเป็นไปได้มาก เมื่อบริษัทเริ่มใช้ Pi มากขึ้น ความต้องการจะเพิ่มขึ้นทำให้ราคานั้นคงที่มากขึ้น เหมือนกับสกุลเงินอื่นๆที่คงที่ การขยายภายในเว็บสามและบล็อกเชน ซึ่งตอนนี้เราเข้าเว็บสามแล้วอะเนาะ สามารถใช้โดเมนได้ Pi สำหรับเว็บไซต์บล็อกเชนตามแอปกระจายอำนาจ และสัญญาอัจฉริยะ ซึ่งช่วยเสริมระบบนิเวศภายประชาชน และผู้บุกเบิกจะได้ประโยชน์อย่างไร หนึ่ง ทำธุรกรรมง่ายและรวดเร็วนะคะ ซื้อสกุลเงินดิจิตัลทำให้การทำธุรกรรมถูกและเร็วกว่า แน่นอนค่ะ ถ้าเราทำการซื้อขายกันในอินเทอร์เน็ตเหมือน Amazon เหมือนอะไรนะ Shopee ใช่ไหม ที่ประเทศไทยอ่ะ คลิกติ๊กตึกตึกตึก เราก็ทำธุรกรรมได้เลยอ่ะ แต่เราก็สามารถใช้เหรียญ Pi ซื้อได้เลยอ่ะ เมื่อเขามีเขามีเหรียญ Pi เป็นทุนสำรองในที่เขาประมูลกันมาแล้วอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เราก็ใช้เหรียญ Pi เข้าไปซื้อได้อ่ะ อันนี้คือความรู้สึกที่ครูดาเข้าใจนะ นะคะ โอกาสในการสร้างรายได้ใหม่ ผู้บุกเบิกที่เคยทำ Pi ก่อนหน้านี้สามารถนำไปใช้ในการชำระการค้าและการลงทุนได้ เนี่ยค่ะ ที่ครูดาพูดเมื่อกี้ถูกเลย ธุรกิจขนาดเล็กสามารถเริ่มต้นด้วยการรับเปย์ เราเคยได้ยินเรารู้จักเปเปาเนาะ เวลาเราจ่ายบริษัทนี้ใหญ่มากเลยนะ ครูดาช้อปปิ้งผ่าน PayPal ก็เยอะนะ แต่ก่อนอะแต่เดี๋ยวนี้ครูดาไม่ค่อยช้อปปิ้งอะไรออนไลน์ แต่เดี๋ยวครูดาจะใช้เหรียญ Pi ของครูดาเนี่ย สั่งซื้อรถเทสลานะคะ เทสลา dot pi dot pi นะคะ dot pi มาใช้แล้วกัน เดี๋ยวไม่รู้ว่าประธานาธิบดีทรัมป์ท่านใช้สีอะไรครูดาจะได้ใช้สี น่าจะครูดาชอบ น่าจะใช้สีแดงเนาะ <laughs> คุณดาน่าจะต้องสั่งสีแดง อันนี้คุยกันเล่นๆเนาะ โอเค ความเป็นเจ้าของสินทรัพย์ดิจิทัล ผู้บุกเบิกสามารถรักษาความปลอดภัยโดเมนได้ Pi มีความเชื่อมโยงกับเครื่องหมายการค้าหรือชื่อของพวกเขา ก็คือซึ่งสามารถซื้อขายแหละ ก็คือก็คือพูดง่ายๆว่ามีที่อยู่หลักอะค่ะ โดเมนก็คือมีที่อยู่หลัก ที่อยู่หลักแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาซื้อขายก็จะมีความปลอดภัยอะค่ะ เนาะ อย่าง Amazon เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่มีความปลอดภัยแน่นอนนะคะ ทำไมธนาคารและรัฐบาลถึงสนใจ การทำธุรกรรมธนาคารที่รวดเร็วและปลอดภัยขึ้น เครือข่าย เบ ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการทำธุรกรรมที่ปลอดภัยโปร่งใสและต้นทุนต่ำ อืม ใช่ ไม่ต้องไปเช่า พูดง่ายๆว่าการทำธุรกิจในโลกออนไลน์เนี่ย สังเกตเด็กไม่ต้องไปเรียนหนังสือแล้วเนี่ย ถ้ามหาลัยให้เด็กมาเรียนเนี่ย การทำเนี่ย อย่างเรียนไพ่อย่างเงี้ย โอ้โห เจริญแล้ว เรียนมหาลัยจบปริญญาเอกปริญญาโท แต่คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย คุณก็ทำอะไรแบบมาออกมาทำธุรกิจก็เป็นทาสของเงินอยู่ดีอะที่อย่างธนาคารไม่ต้องมาเช่าพื้นที่ เอ่อ ที่ไหนมันต้องไปหาที่มาเปิดแล้วมาสร้างอาคารทำออฟฟิศอีก อันนี้แค่ทำโดเมนทำเว็บหลักอะค่ะ ทำที่อยู่หลักใน ในอินเทอร์เน็ต โดยใช้เหรียญ Pi นะคะ เป็น เป็น เป็นเงินหมุน อ่า เหรียญ เป็นเงินหมุนเวียนนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น นี่ครูดามา มาอธิบายแบบ ครูดาก็ <laughs> เอาเป็นว่าครูดาใช้ใจอธิบายนะ อืม สนับสนุนสกุลเงินดิจิตัลและสกุลเงินดิจิตอลของธนาคารกลางค่ะ เมื่อตลาดตลาดมันมีการเปิดใช้เหรียญ Pi เงินในการหมุนเวียนด้วยเหรียญ Pi มากขึ้น เราก็พวกเราเนี่ยนะคะ ก็สามารถใช้เงินตัวเนี้ยนะคะ ได้มากขึ้น เราไปสนับสนุนเงินดิจิตัลและเงินสกุลดิจิตัลของธนาคารได้อีก ธนาคารกลางได้อีกอะค่ะ ก็เหมือนเงินบาทอะถ้าคนใช้เงินบาทมาก ธนาคารมีเงินบาทเป็น เป็นสกุลหลัก เราเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ ใช่ไหม รัฐบาลและธนาคารจำนวนมากดำเนินงานในสกุลเงินดิจิตัลของธนาคารกลาง ซี บี ดี ซี เอส นี่มาอ่านมาถึงตรงนี้นะครูดาก็มองเห็นภาพเลยว่าเหรียญ Pi จะเป็นสกุลเงินดิจิทัลได้อย่างไร ทุกท่านเห็น เห็น เห็น เห็นเหมือนครูดาไหม เนี่ยคือการเริ่มต้น ไม่ใช่ว่าอย่างที่พวกเราคาดหวังกันคือเริ่มต้นโดยการโอ้เอาเงินมาจากธนาคารเลย เฮ้ย เนี่ยค่ะคือการเริ่มต้น แล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเชื่อมโยงกันหมด เนี่ยค่ะสกุลเงินของโลกใหม่ เนาะไม่ต้อง เดินไปที่ธนาคารไปเบิกเงินแล้ว ทุกวันนี้อยู่ในมือถือในในในแอป Wallet Pi ของเราหมดเลยทำธุรกรรมอะไร ไม่ต้องไปพึ่งพาตัวกลางเลยเนี่ย นะคะ ซึ่งมันมีธนาคารกลางของของของมันโดยมีเงินหมุนเวียน ในการที่จะทำธุรกรรมออนไลน์ ในการที่จะใช้เงินอยู่แล้วอะ่ะ อืม เครือข่าย Pi ที่แข็งแกร่งสามารถเข้ากับระบบการเงินดิจิทัลแห่งชาติได้ ศักยภาพในการกำกับดูแลและภาษี เมื่อ Pi เพิ่มความน่าเชื่อถือ รัฐบาลอาจได้รับการ กำกับดูแลและภาษี Pi เพิ่มความสนใจในการพึ่งพากัน โอ้ คิดว่าจะหนีภาษีได้อะเนี่ย <laughs> โอเค การรวมทางการรวมทางการเงิน Pi สามารถ เสนอบริการด้านธนาคารให้กับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคาร อืม ตรงนี้น่าสนใจ ถ้าเราเป็นผู้บุกเบิกเรามีบัญชี แล้ววันข้างหน้า พวกเขาเนี่ยจะมาเปิดบัญชีเหรียญ Pi ได้อย่างไร ตรงนี้ Pi ก็ต้องจะต้องมี เอ่อ แพลตฟอร์มรองรับไว้แล้ว ว่าจะเสนอ บริการด้านธนาคารให้กับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคาร ช่วยหมวดหมู่ที่ไม่มีไม่ใช้ธนาคารเข้าร่วมเศรษฐกิจดิจิตอลได้อย่างไร ถึงวันนั้นก็จะมีแพลตฟอร์มมาเนาะ อย่างเช่นทำไมโลกถึงรับ Pi มาเลี้ยง อ่ะตรงนี้พูดนะคะทำไม ไอ้นี้คือคือข้อมูลตรงนี้เมื่อกี้ว่าทำไมธนาคารและรัฐบาลถึงสนใจ เพราะจากที่ดูแล้วเขาก็คงวางแผนแพลตฟอร์มมาหมดแล้วอะค่ะ พัฒนาแพลตฟอร์มมาหมดแล้วถึงพร้อมที่จะจะเปิดใช้ไงคะ นี่เป็นการเปิดเครือข่ายหลักของเขานะคะ ทำไมโลกถึงรับ Pi มาเลี้ยง ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม Pi ต่ำมาก เมื่อคืนมีคำถามของน้องถามมา เนี่ยน้องก็ถามว่า ถ้าเราทำธุรกรรมเนี่ยค่ะ ซื้อของ เก้าพัน เราจ่ายด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Pi แพงไหม ในความรู้สึกของคุณดาไม่นะ เพราะว่าเราจ่ายบัตรเครดิตเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม อะค่ะ แพงกว่าอีกนะคะ Pi เนี่ยเป็นเครือข่ายกระจายอำนาจและปลอดภัย ก็หวังเช่นนั้น เพราะทุกวันนี้บัตรเครดิตเวลาเราซื้อของอย่างเช่น ทุกท่านรู้จัก เอ่อ แอป Temu ใช่ไหมคะ เรียก Temu เนาะ ที่ที่แบบดังๆมากอะ Amazon เนี่ย เห็นไหม พวกเรารู้จักกันเนาะ ซึ่ง บริษัทเหล่านี้ เว็บไซต์เหล่านี้มันต้องใช้ เอ่อ เราต้องจ่ายด้วยบัตรเครดิตอะค่ะ หรือ PayPal นะคะ เนาะ ซึ่งระบบของเขาไม่ไม่มีความปลอดภัยที่ดีพออะ มันจะมี อย่าง iTunes ครูดาโดนโดนบ่อยนะ ที่เอาแบบแบบขโมยบัตรของเราไปใช้อะค่ะ หรือ และ PayPal เนี่ยเราเรารู้จัก PayPal PayPal นะเขาก็เป็นระบบที่ดีนะ ที่เขาเขาใช้ทำธุรกรรมให้คนผ่านเขาอะค่ะ ใช้เงินผ่านเขาแล้วก็ช้อปปิ้งอะก็อารมณ์ Pi ก็เหมือนกัน เราใช้ Pi ในการทำแบบนั้นนะคะ แทนที่เราจะใช้ใช้เงินของเราในบัตรวีซ่าของเราอะบัตรเครดิตของเราอะค่ะ ทุกท่านเข้าใจครูดาไหมนี่หืมใครเข้าใจไหมยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ เดี๋ยวครูดาจะมาดูต่อนะ บริษัทใหญ่สถาบันเตรียมรับ อืม ใช่ อย่างเราจะเห็นบริษัทเทสลาหรืออ๋อครูดาพูดเทสลาเนาะยกยกตัวอย่างนะคะ หรือเราจะซื้อสายการบินไปไหนอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะยอมรับไหมคะ เราก็สามารถเข้าไปใช้เงินตัวเนี้ย ใช้เหรียญ Pi จ่ายได้เลย ไม่ต้องมาเปลี่ยนเงินเป็นเงินบาท เงินดอลลาร์อีก การใช้ Pi บล็อกเชนขยายตัวในเว็บ สาม และสินสินทรัพย์สินทรัพย์ดิจิตอลนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เราเข้ามาเว็บ สาม แล้ว เพราะฉะนั้นการใช้ Pi บล็อกเชนขยายตัวในเว็บ สาม และสินทรัพย์ดิจิตอล ซึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่าเหรียญ Pi เนี่ยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวกูดาอธิบายเนาะ ก็ได้เปิดตัวเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลไปแล้วด้วย อ่ะ เราก็จะเห็นเนี่ยค่ะ ขึ้นบล็อกเชน อ่า <laughs> ขึ้นกระดานเทรดของ โอ เค เอ็กซ์ Bitget Gate ทู Pi Pionex Max ซึ่งรอขึ้นกระดานเทรดของ Binance ที่ครูดาอธิบายไปเมื่อวานไม่รู้ได้ฟังกันหรือยัง ก็คือถ้าได้ขึ้นกระดานเทรดของ Binance เนี่ย เออเขาจะ เออเขาจะมีการเปิดตัวที่กว้างมากเลยค่ะ บริษัทต่างๆก็ยิ่งแบบสนใจอ่ะ ให้ความสนใจอ่ะ ในการขึ้นกับ เอ่อทำธุรกรรมใน หมายถึงว่าให้คนเข้าไปเทรดได้ใน ในโต๊ะกระดานเทรดอะค่ะ อีกเยอะ เราต้องเข้าใจนะว่าเหรียญ Pi ไม่ได้เป็นสินทรัพย์ดิจิตอล แต่ไม่มีเหรียญตัวไหนที่ไม่ขึ้น ไม่ทำ ไม่อยู่ในตลาดหุ้นอะ เหรียญเงินบาทยังอยู่ในตลาดหุ้นเลยนะคะ ให้เราเข้าใจเนาะ โอเค มาดูต่อนะคะ พอดีมีสายเข้า เอ่อ ปิจะมีอะไรต่อไป ปิคืออะไรครูดาก็ไม่เข้าใจภาษาไอ้คำนี้เนาะอ่ะเร่งการรวมเปในตลาดหลักทรัพย์โลก อืม ใช่ เราสามารถใช้จ่ายเปก็คือเนี่ยค่ะ ที่ครูดาอธิบายไว้ทั้งหมด เนาะ คือจ่ายโน่นนี่ในตลาดหลักทรัพย์โลก ตลาดหลักทรัพย์โลกก็คือตลาดหุ้นนะคะ เมื่อวันก่อนครูดาจะบอกอยู่ที่ส่งมา Index คืออะไร Index ก็คือตลาดหลักทรัพย์นะคะ ซึ่งเหรียญ Pi เนี่ยเข้า เออไม่แน่ใจว่าพูดถึงอะไรตรงนั้นครูดาไม่พูดต่อ แต่ว่าให้เข้าใจว่า คือมาถึงตอนนี้ขอให้ทุกท่านเนี่ยเหมือนที่บอกอะค่ะ ใครที่เรียนมหาลัยระดับไหนอยู่น่ะ ขอให้คุณมาทำความเข้าใจเรื่องเหล่านี้ดีกว่า แล้วคุณจะรู้ว่ามันคืออะไรนะคะ บริษัทขนาดใหญ่อาจเริ่มการรับการชำระเงิน B อ่าตัวนี้นะ B หรือ P ใช้ได้ทั้งตลาดดิจิตอลและวัสดุ ตรงประเด็นนะคะ ระบบนี้เนาะใช้ได้ทั้งตลาดดิจิตอลและวัสดุ ถ้าคุณยังไม่ได้เข้าระบบเป ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ได้รับการอนุมัติ by และเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิวัติดิจิตอล ซึ่งครูดาจะดูอยู่เหมือนกันว่า การเปิดกระเป๋าซิปโตนะคะซีโตหรือซิปโตวันนั้นอะเปิดแบบไหน เดี๋ยวครูดาเปิดทำเสร็จแล้วเดี๋ยวครูดามาบอกเนาะโอเคนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้อ่าโอเค เป็นหนึ่งในคนแรกที่นำเปมาใช้ มันอาจจะกลายเป็นสกุลเงินดิจิตอลระดับโลกในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แบบขึ้นหนึ่ง สอง สามนะคะ มันต้องใช้เวลา ซึ่งเรามาดูเว็บไซต์ตรงเนี้ยไอ้เว็บเว็บหนึ่งที่เขาทำอะนะคะ ก็คือหนึ่ง dot net เห็นไหมคะ dot com เนี่ย facebook dot net dot com เว็บสองก็ dot com เนาะเว็บสาม Pi Free Network ก็คือเว็บ Pi เห็นไหมคะ เว็บสาม dot pi ซึ่งถ้ามาถึงถึงตรงนี้ทุกท่านเข้าใจมากขึ้นไหมที่ครูดาอธิบาย เออมันมีข้อมูลอยู่อีกอย่างหนึ่งที่ครูดาอยากจะบอกทุกท่านเนาะเมื่อคืนครูดาส่งไป อ่ะ นี่เลยค่ะ ที่ดรนิโคลัสพูดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ ตรงเนี้ยวิดีโอเนี้ยนะคะเดี๋ยวเมื่อคืนมีน้องคนหนึ่งให้มาช่วยแปลให้หน่อยครูดาแปลเสร็จ พอไปเปิด Facebook เออ ตรงประเด็นกัน พอมีตรงเนี้ยค่ะ เขาแปลมาแล้ว เนาะก็มาดูตรง Pi Coin จี ซี วี เนี่ย โอ้ยพวกเว็บช่องต่างๆ ที่มาช่วยเหลือให้ความรู้เยอะมาก ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าพวกเราสนใจจริงๆอ่ะ เยอะมากนะคะ จากศูนย์ที่ไม่ได้มีความรู้เลยอ่ะพายคืออะไรอ่ะมาถึงตอนนี้พวกเราเข้าใจกันเยอะมากเลยอ่ะนะคะอ่ะเรามาดูนะ สุขสันต์วันพายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นแหละค่ะ วันครบรอบ หก ปีอย่างเป็นทางการของ Pi Network โดยการเปิดตัว Open Network แล้วเรามาฉลองการขยายตัวของระบบนิเวศของ Pi Network ในทุกระดับและฟังก์ชัน การใช้งานในโลกแห่งความเป็นจริงกัน วันนี้มีการเปิดตัวหลายรายการ เช่นการประมูลโดเมน .pi ตอนนี้ทุกท่านเข้าใจแล้วเนาะ ใหม่ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับ layer โครงสร้างพื้นฐานระบบนิเวศที่สำคัญ ขณะเดียวกันการสร้าง Utility ระดับระดับแพลตฟอร์มสำหรับ Pi การปฏิรูปอินเทอร์เน็ต เฟสระบบนิเวศ และการขยายแอปพลิเคชันระบบนิเวศ Mainnet ช่วงเวลาช้อปปิ้งก็ช่วงเทศกาลช้อปปิ้งนะคะ เริ่มต้นขึ้นในวันนี้เช่นกัน ไปที่หน้าจอหลักของแอปการขุดเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมที่หน้าแอป โอเค แล้วทีนี้ในนั้นท่านก็ได้บอกว่ามันคือมันเริ่มแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบแปดอะค่ะ เปิดให้บริษัทต่างๆตลาดนะคะ มาทำการประมูลราคาเนาะ โอเค มาถึงตรงนี้หวังว่าทุกท่านเข้าใจมากขึ้นนะคะ คุณคุณลุงคุณป้าเนาะครูดาทำสิ่งนี้อธิบายกันแบบพูดคุยกันแบบ เหมือนว่ามานั่งคุยกับทุกๆท่านนะ เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจมากขึ้น โอเค นี่ก็ สิบโมงจะครึ่งแล้วครูดาไปไหว้พระก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ